ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรามาตามกันต่อครับกับสูตรหวยโบราณอาจารย์โหนกท่ามะนาวนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ในส่วนของสูตรที่ถือว่าน่าติดตามต่อนะครับก็คือในส่วนของสูตรเลขตารางนะคุณผู้ชมตารางสูตรหวยโบราณเนาะข้างขึ้นข้างแรมนะ ช่วงนี้ถือว่าเลขตารางประจำวันนี่ค่อนข้างมาดีนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสี่หกหกสี่ นะครับแล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็จะมี เจ็ดหกเนาะเจ็ดหกหกเจ็ดเลขในตารางนะครับใครที่ชอบจับคู่แต่ว่าในส่วนของ ในส่วนของสูตรดับสูตรดับล่างเนาะโอ้โหถือว่า หลุดไปนะงวดที่แล้วถือว่าเดินดีมาสาม สามสิบเอ็ดงวดเนาะคุณผู้ชมโอ้นายกสามนายกคนที่สามสิบเอ็ดหลุดพอดีเลยนะครับคุณผู้ชม ปกติมันจะหลุด ประมาณสิบกว่างวดเนาะมันจะหลุดทีหนึ่งแต่ว่าถือว่าเดินดีมาเนาะยาวนานนะสามสิบเอ็ดงวดใครที่ได้ติดตามต้องเป็นแฟนคลับแฟนประจำเนาะที่เราได้ติดตามกันมานะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สูตรดับล่างกันก่อนนะครับสูตรดับล่างสิบชุดที่คาดว่าจะไม่มาในงวดนี้นะกับสลากสัญจรหนึ่งกันยายนนะครับก็จะมี เอ่อศูนย์สามนะครับ มีศูนย์สามมีหนึ่งสี่ มีสองห้ามีสามเจ็ด มีหมายเลขสี่แปดนะครับ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ สองห้า เอ่อสามเจ็ดแล้วก็สี่แปดนะครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะมีห้าหกนะครับหกเก้า เจ็ดสาม นะครับแปดเก้าแล้วก็เก้าห้านะครับ ห้าหก หกเก้า เจ็ดสาม แปดเก้าแล้วก็เก้าห้าอันนี้ก็จะเป็น สิบชุดนะครับดับล่างตรงตรงเท่านั้นนะครับตัวกลับไม่ดับนะใครติดตามอยู่นะครับก็เริ่มกันใหม่เนาะงวดนี้เป็นถือว่าเป็นงวดงวดแรกนะ หลังจากที่ผ่านเดินดีมาสามสิบเอ็ดงวดนะครับคุณผู้ชม อ่ะถัดมาเรามาดูในส่วนของสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วถือว่าตัวเด่นตัวเด่นมาดีนะในส่วนของเอ่อชุดล่างนะครับ ชุดล่างมา เด่นเจ็ดนะคุณผู้ชมงวดที่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขจับคู่อาจจะไม่มีเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะ แต่ที่ใครติดตามอยู่นะงวดนี้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับก็จะมี หมายเลข ชุดบนเนี่ยอาจารย์โหนกท่ามะนาวให้ไว้เด่นสองนะครับ เด่นสองชุดล่างเด่น แปด นะครับเด่นสองชุดล่างเด่นแปด ชุดสามตัวมีสี่ สอง เก้า นะครับ สี่ สอง เก้า แปด สอง หก นะครับสี่ สอง เก้า แปด สอง หก แล้วก็ชุดล่างนะครับชุดล่างเด่นแปดนะวันนี้นะครับเด่นแปดมีแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ แปด ห้าแล้วก็แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้าแล้วก็แปด เจ็ด ชุดสองตัวนี่เน้นไปที่ แปด ห้านะคุณผู้ชมงวดนี้นะครับ อ่ะมาดูกันว่าสูตร ใครที่ติดตามตัวเด่นเนาะ วันนี้สองกับแปดนะครับจะมีให้เห็น หรือไม่ครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับในส่วนของชุดสามตัว เด่นให้ที่ สี่ สี่ สอง เก้านะครับคุณผู้ชม อ่ะถัดไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสูตรสุดท้ายนะครับก็คือเป็นสูตรที่สามของ อาจารย์โหนกท่ามะนาวนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สูตร ตารางข้างแรมกันก่อนนะครับวันนี้สลากประกาศผล วันอาทิตย์ก็จะตรงกับแรมนะครับแรมสิบสามค่ำเดือน เดือนเก้านะคุณผู้ชม ตัวเลขในตารางครับมีหมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขเก้าแล้วก็หมายเลขหนึ่ง มีสามมีสอง มีเก้ามีหนึ่ง นะครับอ่าอันนี้นะ แล้วก็ในส่วน ตารางประจำวันที่ค่อนข้างเดินดีเนาะช่วงนี้ นะครับมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองหมายเลขศูนย์แล้วก็หมายเลขสี่ นะครับมีหนึ่งมีสองมีศูนย์ มีสี่ โอ้แต่ว่าสังเกตได้ว่างวดนี้เอองวดที่แล้วงวดที่แล้วเออเจ็ดกับศูนย์ชนกันเนาะคุณผู้ชม เจ็ดก็มาในชุดล่างเนาะ เจ็ดกับศูนย์ชนกันนะครับ ในงวดนี้เอ่อสองตารางเทียบแล้วนะครับหมายเลขสอง กับหมายเลขหนึ่งชนกันนะครับคุณผู้ชมงวดนี้นะ อ่ะสองกับหนึ่งชนกัน อ่ะจะเหมือนในงวดที่แล้วหรือเปล่าเจ็ดกับศูนย์ชนกันเจ็ดมาเนาะ โอ้แล้วก็งวดนี้ร้อยเอ็ดด้วยนะคุณผู้ชม ร้อยเอ็ด และหนึ่งก็มาชนกันด้วยนะครับอ่ะใครรักหนึ่งชอบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเอ่อ หนึ่งสี่หรือเปล่า หนึ่งสี่จะกลับมาออกไหมครับเนี่ยเคยออกไปไปรอบหนึ่งเนาะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ แต่ว่างวดที่แล้วถ้าเราสังเกต เอ่อจะมีเลขมงคลออกด้วยเนาะ สองแปดแปดสองนะครับคุณผู้ชมโอ้ไม่แน่ว่าจะออกเลขราชการหรือเปล่าครับเนี่ย หนึ่งศูนย์เนาะ อ่ะถ้าใครชอบนะ อาจจะชอบเลขไม่สูงมากนะครับอาจจะติดหนึ่งศูนย์ไว้นะครับ แต่ในส่วนของเลข ตารางข้างแรมเนี่ย ถือว่าเก้าค่อนข้าง สวยนะ หนึ่งเก้าถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ทางด้านบนนะใครชอบหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่น่าจะพอได้เนาะ แล้วก็ชุดล่างในตารางของข้างแรมเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สูตรหวยโบราณของอาจารย์โหนกท่ามะนาวนะครับที่ติดตามให้คุณผู้ชมเนาะใครที่เป็นแฟนประจำติดตามกันอยู่ครับมาลุ้นกันต่อ กับสูตรดับล่างเนาะก็ ถือว่าสามสิบเอ็ดงวดก็ผ่านมาเดินยาวนะคุณผู้ชมปกติมันจะหลุดประมาณ สิบงวดมันจะหลุดทีหนึ่งเนาะเมื่อก่อนนี้ถ้าเราใครที่ได้ติดตามกันมาเนาะ ก็ถือว่ายังเดินดีเป็นชุดดับประหยัดงบในกระเป๋าสามสิบเอ็ดงวดนะครับ อ่ะมาเริ่มลุ้นกันใหม่งวดที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ อะไรนะงวดนี้จะมีอะไรที่เกี่ยวกับหนึ่งเยอะนะคุณผู้ชม หนึ่งชนกันนะครับสัญจรที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ อ่ะก็น่าจะมีอะไรที่ตรงใจนะสำหรับใครที่รัก หนึ่งอยู่ในงวดนี้นะครับ อ๋อแต่ว่าหนึ่งสี่อ๋อหนึ่งสี่เป็น เป็นสูตรดับเนาะอาจจะเป็นสี่หนึ่งนะคุณผู้ชม หนึ่งสี่ดับเนาะ หนึ่งสี่ดับอาจจะเป็น อ่าสี่หนึ่ง เอาละครับแนวทางตัวเลขนะครับที่นำเสนอนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้นะก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูแล้วถูกใจข้อมูลตัวเลขที่นำมาฝากนำเสนอก่อนนะครับจึงค่อย นำไปเป็นแนวทางไปลุ้นผลรางวัลกับสลากสัญจรในงวดนี้นะครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอให้โชคดีกันอีกครั้งนะครับใครที่ติดตาม เลขตารางเนาะสูตร ประจำวันตารางประจำวันนะครับก็ขอให้โชคดีกันอีกครั้งครับโชคดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ